จัดเลยทุกคนผมอยากรู้ว่าอันนี้คือหน่วยอะไรนะผมไม่รู้จริงๆนะ จะเป็นหลักหน่วยหลักพันอะไร คนละหน่วยแล้วสัตว์ กดสั่ง จัดไปเลยนะถุงนึงทุกคน ใส่เท่านี้ก่อนก็พอนะทุกคน เดี๋ยวมันจะละลายกลายเป็นน้ำแล้วมันจะกินไม่อร่อยนะ นี่หน่วยอะไรก็ไม่รู้นะ มะยงชิดมะยงชิด ตัวเล็กนะโคตรอร่อยทุกคน วันนี้ทำหมดก็อย่าว่ากันนะASMR ได้ใจทุกคน มาเด้อมาเด้อ ฝรั่งดอง ฝรั่งอะไรไม่เหมือนใครฝรั่งดองเย็ดแค่ มุกไม่หาพากูเครียด อร่อยขนาดนี้เรียกแม่มาทำให้กินเถอะ แซ่บนัวมาก ดูดิทุกคน โคตรอร่อย